สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเจาะลึกตัว Apple Pencil กันนะครับว่า Apple Pencil เนี่ยมีกี่แบบนะครับ แล้วก็คุณสมบัติเด่นๆของ Apple Pencil เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Apple Pencil เนี่ยจะช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์ของตัว iPad นะครับในรูปแบบใหม่ๆ แล้วก็จะมีประสิทธิภาพที่ช่วยในเรื่องของการสร้างสรรค์นะครับ ไม่ว่าเราจะวาดจะจดโน้ตจะเขียน หรือว่าทำเครื่องหมายบนเอกสารเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายดายนะครับ แล้วก็ความแม่นยำของตัว Apple Pencil เนี่ย มันจะทำให้ อ่าผู้ใช้ทุกท่านเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปกับเวลาที่เราใช้กับตัว iPad นะครับ เพราะว่า Apple Pencil เนี่ย มันจะมีความแม่นยำของตัว สเกลที่เราจะเขียนบนหน้าจอเนี่ยสูงให้ความรู้สึกแบบเดียวกับที่เราใช้ดินสอเนี่ยเขียนบนกระดาษจริง ๆ เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาเริ่มที่ตัว Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง นะครับ จากในรูปเนี่ยเราจะเห็นอยู่ด้านล่างสุดนะครับ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง เนี่ยรุ่นที่เข้ากันได้ก็คือจะเป็นรุ่น iPad Pro สิบสองจุดเก้า รุ่นที่ หนึ่ง แล้วก็รุ่นที่ สอง นะครับ iPad Pro สิบจุดห้า นิ้ว iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นิ้ว แล้วก็ iPad Air รุ่นที่ สาม นะครับ ส่วน iPad mini เนี่ยเป็น mini รุ่นที่ ห้า รุ่นที่มีปุ่ม Home อยู่นะครับ แล้วก็ iPad Gen หก Gen เจ็ด Gen แปด Gen เก้า แล้วก็ Gen สิบ นะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าใช้งานได้กับ iPad หลายรุ่นเลยนะครับ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง หรือรุ่นแรกนั่นเอง ส่วนตัวถัดมานะครับก็คือตัวกลางที่เห็นนะครับจะมีรอยหยักอยู่ที่ ฝาตัว Apple Pencil นิดนึงก็คือ Apple Pencil ตัวใหม่นะครับ หรือว่า Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี-C นั่นเอง รุ่นที่เข้ากันได้เนี่ยก็จำง่ายๆนะครับ มันจะเป็นรุ่นเดียวกันกับที่ใช้รุ่น Apple Pencil สอง ได้นะครับ โดยที่ รูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกัน Apple Pencil สอง ก็จะใช้ได้กับตัว iPad Pro สิบสอง นิ้วจุดสิบสองจุดเก้า นิ้วรุ่นที่ สาม สี่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หก นะครับ ส่วน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้ว Gen หนึ่ง ถึง สี่ เนี่ยสามารถใช้งาน Apple Pencil สอง ได้ แล้วก็ใช้งานกับ Apple Pencil ยู เอส บี-C ได้เช่นกันนะครับ iPad Air ก็จะข้ามมาเป็นรุ่นที่ สี่ รุ่นที่ ห้า แล้วก็ iPad mini หก นั่นเอง ส่วนจุดที่พิเศษกว่าของ Apple Pencil ที่เป็น ยู เอส บี-C เนี่ยก็คือ สามารถใช้กับ Apple อ่า Apple iPad Gen สิบ ได้นะครับ ก็คือเท่ากับว่า Gen สิบ เนี่ยสามารถใช้ได้กับ Apple Pencil Gen หนึ่ง แล้วก็ Apple Pencil ยู เอส บี-C นั่นเอง ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติที่เจาะลึกกันครับของ Apple Pencil ต่างๆนะ ก็เรื่องของความแม่นยำนะครับอ่า Apple ให้นิยามว่าความแม่นยำที่ลึกไปถึงระดับพิกเซลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน การสเก็ต การวาดอย่างแม่นยำเนี่ย ตัว Apple Pencil เนี่ยที่สามารถใช้งานฟีเจอร์เหล่านี้ได้ก็คือรุ่น สอง รุ่น หนึ่ง รุ่น ยู เอส บี ซี นะครับ ตัวถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของความหน่วงต่ำนั่นเอง อ่า ความหน่วงต่ำเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ตอบสนองเสมือนการใช้ดินสอเขียนบนกระดาษนะครับ หรือวาดบนกระดาษก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ย จะทำให้เรา อ่า ได้ความรู้สึกแบบเดียวกับเรากระดาษเลย ไม่ว่าเราจะขีดเขียนวาดสะบัดตัวปลายดินสอเนี่ย ไม่ว่าจะไปทางไหนเนี่ยทุกรุ่นเนี่ยทำได้ดีเท่ากันหมด ถัดมาก็คือเป็นการไวต่อการเอียงนะครับ เวลาที่เราเอียง Apple Pencil เนี่ยเพื่อแรเงาหรือใช้เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ อ่า เอียงเพื่อระบายสี สีหนัก สีเบา สีเข้ม เราอาจจะเกลี่ยสีเพื่อวาดเป็นสีฟ้าพวกนี้ครับ ตรงนี้เนี่ยทุกตัวเนี่ยของ Apple Pencil เนี่ย support ทั้งหมดนะครับ ลองจินตนาการถึงเราระบายสีนั่นเอง ก็คือคุณสมบัติการ ถัดมาก็จะเป็นการไวต่อแรงกดนะครับ การไวต่อแรงกดเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยถ้าเรา เคยเรียนภาษาอังกฤษที่มีตัวเขียนนะครับ ก็อย่างเวลาที่เราใช้ลากเส้นขึ้นเบาลงหนักพวกนี้นะ หรือว่าเวลาที่เราเขียนตัวอักษรที่เป็นตัวอักษรอาร์ตต่างๆเนี่ย เราก็จะใช้เทคนิคตรงนี้เนี่ยใช้การไวต่อแรง ในการสัมผัสเบาๆไปจนถึงการกดที่ลึกเนี่ยมันจะสามารถทำได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะจำกัดอยู่ที่ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง และ สอง เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว Apple Pencil ยู เอส บี ซี เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับ ก็คือง่ายๆถ้าเกิดเราใช้ Apple ยู เอส บี ซี เนี่ย เวลาที่เรากดหนักเนี่ยมันก็จะเข้มเท่าเดิมนะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับตัวแอปการที่เรา ถัดมาก็คือการยึดติดกับตัวเครื่องด้วยแม่เหล็กนะครับ ก็ตัว Apple Pencil เนี่ยสามารถเก็บไว้ด้านข้าง iPad ได้เมื่อ อ่าคุณพร้อมแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ก็คือไว้ง่ายเวลาที่พกพานั่นเองครับ ปกติเวลาเราจะพกพาเนี่ยเราก็จะใช้ Apple Pencil รุ่นที่ สอง แล้วก็รุ่น ยู เอส บี ซี เนี่ยแตะที่ตัวแม่เหล็กด้านข้างนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นรุ่นที่สองเนี่ยมันก็จะเป็นการจับคู่แล้วก็ชาร์จไร้สายด้วยนะครับ แต่ว่าตัว Apple Pencil ยู เอส บี ซี เนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับทำได้เฉพาะรุ่นที่สองเท่านั้น ส่วนรุ่นที่หนึ่งเนี่ยไม่สามารถดูดติดกับตัวแม่เหล็กด้านข้างได้นะ ถัดมาก็จะเป็นการรองรับการยกปลาย Apple Pencil บน iPad Pro นะครับ ก็เราสามารถดูตัวอย่างของเครื่องหมายก่อนที่เราจะทำงานได้นะครับ อย่างเช่นเวลาที่เราเอา Apple Pencil เนี่ยลงไปจ่อแบบที่รูปภาพนี้นะครับ มันก็จะมีสเกลที่บอกเป็นลางๆนะครับว่า เราจะเอาปลายปากกาเนี่ยจิ้มลงไปที่บริเวณไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ย support กับ iPad Pro เท่านั้นนะครับ โดยตัว Apple Pencil ที่ทำได้ก็คือ Apple Pencil รุ่นที่ สอง แล้วก็ ยู เอส บี ซี ตัวสุดท้ายนะครับก็คือจะเป็นการแตะ สอง ครั้งเพื่อเปลี่ยนเครื่องมือนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Apple Pencil สอง ที่ว้าวมากๆเลยครับ ที่ออกมาตอนแรกก็คือเราจะสามารถสลับเครื่องมืออย่างรวดเร็ว แล้วก็ตรงคีย์ตรงนี้ดั้งเดิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้กับ Note เนี่ยมันจะเป็นการสลับตัว ตัวยางลบกับตัวปลายดินสอนะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะมีหลาย ๆ แอปพลิเคชันเนี่ยสามารถตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็สลับเป็นไปเป็นอย่างอื่นได้ไม่จำเป็นต้องเป็นยางลบอย่างเดียวครับ ตรงนี้มีเฉพาะกับตัว Apple Pencil รุ่นที่ สอง เท่านั้นนะครับ ทีนี้เป็นคำถาม ปลายสีนะครับ ก็คือเขาจะถามว่า ให้เราจับคู่กับตัว Apple Pencil รุ่น ต่างๆนะครับ พร้อมกับคำอธิบาย ก็เดี๋ยวผมจะอ่านเฉลยฟังนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการติดแม่เหล็กกับ iPad เพื่อจัดเก็บแล้วชาร์จด้วยสาย ยู เอส บี-C เนี่ย มันคือ Apple Pencil อะไร ก็คือ Apple Pencil ยู เอส บี-C นั่นเอง ส่วนตัว Apple Pencil รุ่นเดียวที่สามารถใช้งานร่วมได้กับ iPad Gen เก้า นะครับ คือ Apple Pencil รุ่นที่ หนึ่ง ข้อสุดท้ายก็คือถ้ามีการจับคู่และการชาร์จแบบไร้สายลูกค้าสามารถแตะสองครั้งเพื่อปิดเครื่องมือได้ อ่า ก็คือ Apple Pencil รุ่นที่ สองนั่น ตัว Apple อ่า เสริมให้นิดนึงนะครับ ตัว Apple Pencil รุ่น ยู เอส บี-C เนี่ยก็คือมันจะเป็นปลอกแบบดึงนะครับ ด้านในจะมีพอร์ต Type C เราสามารถใช้ตัวสายชาร์จของ iPad เนี่ยเสียบชาร์จได้เลย แล้วก็ใช้เพื่อเป็นการจับคู่กับตัว iPad ได้ด้วยเช่นกัน ไม่สามารถไป ดูดเพื่อจับคู่กับด้านข้างได้นะครับ แต่ว่าสามารถดูดเพื่อพกพา